สวัสดีค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปดูดวงความรักในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมนะคะ แอนขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้เนาะ แอนได้จัดทำชุดเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะขึ้นมานะคะ ให้กับผู้ที่สนใจศรัทธาอยากจะเช่าบูชานะคะ เป็นแผ่นทองที่ไม่ใช่ทองแท้นะคะ เป็นโลหะ เป็นวัสดุเนาะ เป็นวัสดุเคลือบสีทองนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ราคาเนี่ยทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ ด้านหน้าเป็นท่านไฉ่ซิงเอียะนะคะ ด้านหลังเป็นรูปก้อนทอง แล้วก็เป็นถ้อยคำมงคลนะคะ จากวัดหวังต้าเซียนฮ่องกงเหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกับด้ายแดงเนาะ ทีนี้ ในหนึ่งเซตเนี่ยนะคะ ค่าเช่าบูชา หนึ่งร้อยสิบแปด บาท รวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ และจะพร้อมอกับแหวนวงนี้นะคะ มีหนึ่งเลยก็คือแผ่นเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะแผ่นทองนะคะ แล้วก็มีแหวนปีเสียด้ายแดงนะคะ แหวนเนี่ยนะคะ ใครที่ติดตามดูคลิปของแอนเป็นประจำจะเห็นแอนใส่อยู่แล้วเนาะ เป็นแหวนปีเสียด้ายแดงนะคะ แบบ free size นะคะ ขยายได้นะคะ อ่า เป็นปีเสียนะคะ เรียกเงินเรียกทอง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เดี๋ยว จะมีเคล็ดลับในการใส่แนบไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขออนุญาต คราวนี้แจ้งในคลิป เพราะว่าอยากจะให้ แจ้งข่าวเนี้ยถึงคนที่ติดตามดูคลิปของแอนจริงๆนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ตาม IG ไม่ได้ตาม Facebook เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากเอาไว้แล้วก็ ขอแจ้งล่วงหน้านิดนึงว่า แอนขออนุญาตเป็นแบบ สั่งจองเลยนะคะ เพราะว่าแอนต้องการที่จะจัดทำนำเข้าให้พอดีกับท่านที่ต้องการจริงๆ ไม่ได้นำเข้ามาเผื่อเพื่อรอ อ่าสั่งเช่านะคะ คือ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ สามารถ เอ่อโอนเงินมาสั่งเช่าบูชาจองไว้ได้แล้วแอนจะจัดส่งให้ภายในไม่เกินวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เนาะ ที่จริงอยากจะให้รีบเร็วกว่านั้นนะคะ นะคะ อยากจะส่งภายในต้นเดือนด้วยซ้ำ ถ้าแอนทำได้ ถ้าทีมงานทำทันนะคะ ก็จะรีบจัดส่งให้ แล้วก็ เพราะว่าวันตรุษจีนปีนี้คือ สิบสอง กุมภาพันธ์ แต่วันไหว้คือ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อยากจะรีบจัดส่งให้ถึงมือทุกท่านก่อนวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เพื่อให้ถึงให้ทัน หลายๆท่านอาจจะอยากนำไปอธิษฐานขอพรบูชาให้ทันภายในวันตรุษจีน วันมงคลปีนี้นะคะ ในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเปิดสั่งจองแค่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เท่านั้น ทีนี้ขออภัยท่านที่อาจจะมาชมคลิปของแอนหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งแอนปิดปิดรับไปแล้วอ่ะนะคะ อย่าโกรธกันเลยนะคะ ขออนุญาตจริงๆ เพราะว่าเวลามันบีบบังคับนะคะ อยากจะให้ทันวันตรุษจีนนี้นะคะ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านที่ศรัทธาหรือว่าอยากจะได้ท่านเทพไฉ่ซิงเอี๊ยะไปบูชาไปพกในกระเป๋าสตางค์ไปเก็บเอาไว้ในลิ้นชักเก็บเงินที่ร้านแบบนี้หรือในสถานที่ที่เป็นมงคลที่ท่านต้องการจะนำไปบูชานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวแอนจะทิ้งลิงก์ inbox เพจเอาไว้ให้ที่ด้านล่างติดต่อได้ที่เพจเช่นเดิมนะคะเพราะว่าถ้าเป็นไลน์เนี่ยจะช้าเพราะว่าแอนเปิดไล่ตามลำดับเนาะ แต่ถ้าเป็นในเพจเนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยไปรับยอดซึ่งแอนจะมี ข้อความอัตโนมัติแจ้งรายละเอียดไว้ให้เลยนะคะว่าบูชาเท่าไหร่นะคะถ้าใครที่อยากจะบูชาพร้อมกับกำไลด้ายแดงนะคะก็ ต้องชำระเท่าไหร่แล้วก็สามารถแจ้งหลักฐานการชำระการโอนเงินนะคะพร้อมกับที่อยู่ที่จะให้จัดส่งและเบอร์โทรศัพท์เนี่ยทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินไปรับยอดนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอเผื่อว่าแอนตอบช้าเนาะทีนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าขออนุญาตนะคะถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนี้เท่านั้นจริงๆ ท่านที่มาชมทีหลังนะคะก็ขออภัยด้วยเนาะโอเคฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างแต่ก่อนอื่นก็จะชี้แจงเหมือนเดิมนะคะว่าอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้แต่คลิปแบบนี้เป็น general reading เป็นดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวมนะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้รับชมไว้เพื่อเป็น guideline เนาะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของชาวกรกฎนะคะเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเนาะ คนโสดชาวกรกฎคะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ อืมมีหนึ่งไม้ มีห้าถ้วย มีเดอะมูน สิบไม้ หกไม้แล้วก็สามดาบโอเค ตัดสินใจหลายๆคนตัดสินใจออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่จากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนโสดชาวกรกฎส่วนหนึ่งคือคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาก่อนนะคะแล้วสุดท้ายแล้วไม่ไหวถอยดีกว่านะคะขอถอยออกมาเยียวยาตัวเองดีกว่าเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินไม่ใช่ว่าคุณไม่สู้นะแอนมองเห็นคุณสู้มองเห็นว่าคุณพยายามมองเห็นว่าคุณพยายามที่จะ ใส่ใส่ความรู้สึกลงไปในความสัมพันธ์นี้แล้วอะนะคะแต่ผลตอบแทนที่ได้มันไม่ค่อยคุ้มเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็กลับมาดูแลใจเราเอง ในขอดูความรู้สึกของคนที่คุณเคยคุยเคยดีลด้วยหน่อยนะเวลานี้พอคุณก้าวออกมาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง เขาเก็บทรงนะ แอนว่าความจริงอ่ะเขาก็รู้สึกแหละ แต่ว่า เออ เขาก็รู้ดีว่าอยู่กับเขามันไม่มีอนาคต หรือว่าอยู่กับเขาเขาให้ความสัมพันธ์ที่ดีกับเราไม่ได้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมีกำแพงกับเรามีขอบเขตกับเราค่อนข้างมากเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าข้อจำกัดในตัวเขามันเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นปล่อยคุณไป ให้คุณไปเจอชีวิตใหม่ที่มันดีกว่านี้อ่ะดีแล้วอย่ามาลำบากหรืออย่ามาทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้เลย ถ้าคุณตัดสินใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมคะในช่วงนี้ สามถ้วย enjoy กับเพื่อนๆกันไปก่อนเนาะ นะคะ เป็นช่วงที่ move on เป็นช่วงที่ต้องการกำลังใจ เป็นช่วงที่ อ่าอยู่ในช่วงตัดใจ อยู่ในช่วงเยียวยาความรู้สึกตัวเองนะคะ อยู่ในช่วงจบอะไรเก่าๆเดิมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ เวลานี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะได้เริ่มต้นใหม่ หรือว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักที่จะมีใครเข้ามา ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อยู่กับเพื่อนๆไปก่อน แล้วก็ อ่า มีความสุขกับชีวิตโสดให้เต็มที่เนาะ แล้วก็ได้เวลาดูแลตัวเอง โฟกัสในเรื่องของตัวเองนะคะ ความรู้สึกช่วงนี้ก็ หวั่นไหวอ่อนไหวง่าย ก็พยายามอย่าคิดมากนะคะ พยายาม อย่าอยู่กับความรู้สึกที่มัน ถ้าเรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เรากลับไปคิดเรื่องไม่ดีก็ขอให้เรา ถอนความรู้สึกออกมา แล้วก็ค่อยๆให้เวลามันทำหน้าที่ของมันน่ะนะคะ เดี๋ยวเวลามันจะเยียวยาทุกอย่าง เวลาจะทำหน้าที่ของมันเองเนาะ ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดชาวราศีกรกฎ อย่างที่บอกว่ามองเห็นการ move on แล้ว มองเห็นการหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ของเรานะคะ คุณเจอทางออกแล้ว คุณเจอ อ่า คุณเอาเป็นว่าเราหลุดพ้นจาก ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆเนาะ เราออกมาได้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ สิ่งที่ใช่ไม่ต้องพยายาม อะไรที่เราต้องพยายามเหนื่อยยากเหลือเกินนะคะ ฝืนตัวเองแล้วฝืนตัวเองอีก อันนั้นมันอาจจะเป็นสัญญาณที่เขาเตือนเรานะว่าพอเถอะนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะอยู่กับการดูหนังฟังเพลง หรือว่ามีเวลาก็ไปผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายดูแลตัวเองอะนะคะ เป็นช่วงเวลาของการดูแลตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ผ่อนคลายความรู้สึกนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎ ทีนี้มาถึง คนมี อ่า มีคนคุย นะ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาดูกันนะคะว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกรกฎนะ เป็นยังไงกันบ้าง คนที่ห่างหายไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงนี้ หรือว่าบางคนอยู่ไกลกันคนละที่คนละถิ่นนะคะต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศนะคะเดี๋ยวเขาติดต่อกลับมาเร็วๆนี้แหละนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าจบแล้วล่ะเขาไม่ทักไม่ทายมาละเขาคงจะไม่ได้คุยกับเราแล้วนะคะอยู่ดีๆทักทายกลับมาเซอร์ไพรส์นะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย ความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะ The Hermit The Magician สามไม้ สามถ้วย สี่เหรียญ โอเค แอนว่านะ เขายังไม่ เขายังไม่ได้แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าทุกครั้งที่เขาคุยกับเราเขามีความสุขนะคะ เขายังไม่คิดจะจริงจังก็จริง แต่ทุกครั้งที่เขาอยู่กับเราเขาโอเค เขา enjoy เขา happy นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ เวลานี้เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มองความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตที่มันไกลมากนัก เอาเป็นว่าถ้าเขาคิดถึงคุณ เขาจะนึกถึงวันที่มีความสุข หรือว่าถ้าวันไหนที่เขาเหงา วันนั้นที่เขารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเราคือความสุข คุยกับเราแล้วเรามีความสุข เขาจะได้ชาร์จ energy บวกจากเราแบบเนี้ยนะคะ เขาก็จะทักทายกลับมา แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ เอาเป็นว่าเขาก็จะคุยไปอย่างนี้แหละ แอนว่านะ เขาอยากทักมาเขาก็จะทัก บางวันเขามีเรื่องให้คิดเขาก็จะหายไป บางไหนช่วงไหนที่ยุ่งที่อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้ทักทายมา ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เขาต้องการที่จะ control นะคะ เขาต้องการที่จะกำหนด เพราะฉะนั้นเขาไม่ชอบให้คุณมาดราม่าใส่ ไม่ชอบความซีเรียส ไม่ชอบการดราม่า ไม่ชอบการฟูมฟายโวยวายเจ้าน้ำตาใดนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในแบบที่เขาต้องการ หรือให้มันเป็นไปในแบบที่อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เขาคุยกับเราเขาอยากเขาอยากได้รับ energy บวก เขาเหงา เขาเบื่อ เขาคุยกับเรา เขาอยากจะมีความสุขแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่เห็น ยังไม่เห็นความชัดเจนจากเขานะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ เด็กถือดาบ ห้าไม้ สิบเหรียญ สองดาบ หนึ่งถ้วย สามดาบ ถ้าไม่อยากทะเลาะกัน อย่าถามหาความชัดเจนจากเขานะคะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าถ้าคุณถามเขาว่าตกลงเราจะเอายังไง เรื่องของเราจะเอายังไงนะคะ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นทันที เขาจะพยายามหลีกเลี่ยง พยายามบ่ายเบี่ยง พยายามเลี่ยงบาลีอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะคุยกับคนคนนี้ต่อ ให้คุณไหลตามน้ำแล้วกันนะคะ เขาพูดอะไรเราก็พูดพูดไป แต่ว่าถ้าดูจากไพ่นะเวลานี้เนี่ยนะคะ แอนไม่อยากให้คุณคาดหวังกับเขามากนะ เพราะว่าแอนยังไม่เห็น อ่า ยังไม่เห็นความพยายามอะไรจากฝั่งเขามากเท่าไหร่ เอาเป็นว่าคบในแบบที่ มองความสุขในแต่ละวันละกันเนาะ มองความสุขในวันต่อวันว่าวันนี้เราคุยกับเขาเรามีความสุข วันนี้คุยกันแล้วโอเค เขาทักมาโอเคคุย เขาไม่ทักมาเราใช้ชีวิตของเราต่อนะคะ อย่าไปยึดติดอะไรกับเขาเยอะ เราก็มีพื้นที่ของเราที่เราจะมีความสุขนะคะ มีพื้นที่ที่เราจะผ่อนคลายอยู่ในโซนของเรา แล้วก็ เอ่อ อันว่า ปล่อยให้เขาได้ ใช้ชีวิตในแบบของเขา และเราก็ปล่อยให้ตัวเองมีโอกาสได้ใช้ชีวิตตามที่เราต้องการบ้างนะคะ อย่าไปยึดติด อย่าไปเอาเขาเป็นหลัก เราไม่ใช่พระจันทร์ เราไม่ต้องไปหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ เราโคจรรอบตัวเองนี่แหละ เราดูแลเรานะคะ โอเค ทีนี้มาถึงคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวกรกฎ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ แปดดาบ คิงไม้ เด็กเหรียญ เดอะสตาร์ หกดาบ สี่ดาบ มีคนหนีปัญหานะคะ มีคนไม่อยากคุย มีคนไม่อยากเคลียร์ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก หรือปัญหาที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ยังไงอะนะคะ เขาก็เลยขอหนีออกไปจากตรงนี้ก่อนนะคะ ขอไปคิดหาวิธีก่อนนะคะ ณ เวลานี้ยังไม่พร้อมจะคุย ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะทะเลาะ ไม่อยากเถียง ไม่อยากตอบคำถาม ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น เนาะ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ไหว เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะทะเลาะกับเรา ไม่อยากจะสู้กับเรา หรือไม่อยากจะอธิบาย หรือเขาอาจจะกลัวว่าถ้าคุยกับเราแล้วเนี่ย เขาจะเถียงสู้เหตุผลของเราไม่ได้ หรือเขาอาจจะรู้ตัวก็ได้นะคะ ว่าเขาเป็นคนทำผิดหรือเรา ถ้าไพ่สลับกันก็อาจจะเป็นเรานี่แหละที่รู้ตัวว่าตัวเองผิด เพราะฉะนั้นยังหาข้อแก้ตัวไม่เจอ ยังหาคำอธิบายดีๆให้คุณพอใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นณเวลานี้ก็เลยขอหายไปก่อน ขอเลี่ยงไปก่อนนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะคุย อย่าเพิ่งมาซัก อย่าเพิ่งมาถาม ยังไม่พร้อมตอบไลน์ ยังไม่พร้อมรับสายใคร แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ ใช้วิธีแบบ หนีปัญหา นิ่ง นะคะ แล้วก็ เงียบ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าเราไปถามหรือถ้าเราไปคุย เขาจะ กลบเกลื่อนด้วยการทะเลาะ แบบแกล้งทะเลาะอะนะคะทำอะไรเยอะแยะเลยว่าอารมณ์เสียโมโหทำไม งงที่เธออารมณ์ร้ายใส่ฉันแบบนี้นะคะ เพราะว่าแอนแอนว่าตัวเขาอะรู้ดีว่าเขาทำไม่ดีหรือว่าทำผิดต่อเรา หรือว่าเหตุการณ์นี้ปัญหานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพูดอะไรมากไม่ค่อยได้เนาะ เลี่ยงไปเลย ไม่พูดไปเลย หรือไปเซาซีมากๆก็ทำเป็นโมโหกลบเกลื่อนให้เราหยุดถามอะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ Tower แตกเป็นแตกเหรอ Death โอ้ไม่จบหรอก The Emperor อาจจะมีการต้องแยกกันอยู่ หรือว่าอาจจะมีการเงียบหายกันไปสักพักหนึ่งนะ ปัญหาครั้งนี้เนี่ยนะคะ อาจจะ ต้องหลบไปอยู่มุมแดงมุมน้ำเงินคนละฝั่งก่อนนะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายลง ตอนนี้เนี่ยถึงเราจะไปจี้เขา ถึงเราจะไปถามเขา ถึงจะเราจะยังไงก็ตาม คุณจะไม่ได้คำตอบอะไรจากเขาเลย เงียบนะคะ เงียบอย่างเดียวแก้ปัญหาด้วยความเงียบ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าแอนมองเห็นการ ได้กลับมาซ่อมแซมแก้ไขนั่นแหละ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ นะคะ อาจจะเป็น เขาอาจจะกลับมาแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไปนานเขาถึงจะกล้ากลับมาพูดเรื่องนี้กับเราอีกนะคะ ณ เวลานี้เนี่ยเราเองก็อย่าเพิ่งไปเซาซีเลย นะคะ ให้ปล่อยให้เขาได้อยู่ในที่ของเขา ให้เขาได้คิดตกผลึก ตัวเขาน่ะยังรู้ รู้อยู่แล้วละ รู้อยู่แล้วละ ยังมีความผิดชอบชั่วดีอยู่ในใจอยู่แล้ว รู้ว่าต้องทำตัวยังไง ควรจะทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นให้เขาไปตกผลึกในตัวของเขา ให้เขาไปตกผลึกในตัวเองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขารู้ตัวแล้วเขาจะกลับมานะ แอนว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะทบทวนตัวเองนะคะ เหมือนกับที่เราก็อาจจะต้องมาทบทวนตัวเองเหมือนกันว่าถ้าเขากลับมาแล้วเราจะทำยังไงต่อ ถ้าเขาเอ่อมาอธิบายเราจะพร้อมรับฟังไหมนะคะ ถ้าเขากลับมาแล้วขอโอกาสเราจะให้อภัยเขาได้หรือเปล่าแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณและเขาน่ะนะคะ ถามใจตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ คุยกับตัวเราอะให้มาก ในเมื่อเขาไม่คุยกับเราไงเขานิ่ง เพราะฉะนั้นเรากลับมาถามตัวเองดีกว่านะคะว่าเราจะเตรียมตัวรับมือยังไง ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาอธิบายหรือกลับมาพูดเรื่องของเขาหรือเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมานะคะ โอเค ครบแล้วทั้งสามสถานะชาวกรกฎค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ